โอเค อยู่เฉยๆ โอเค ซึ่งก็คือ ตอนนั้นเนี่ยทุกคน ช่างมัน เรามาเคลียร์ โอเค เราจะ โอเค ตอนของคลิปเนี่ย คือมันจะมีฉากหนึ่งที่ผมต้องตัดออก ก็หนึ่งฉากตัดต้นไม้ไง เพราะว่าฉากนั้น โอเค ฉันกลับเข้ามาใหม่ ไม่ คือ แต่มันเห็นหน้าโหลดแอปไง แอปอะ เออ แอป แล้วก็หน้าจอ iPad มันไม่ได้อะ คือมันไม่ได้ แต่ก็ช่างมันนะครับ ซึ่งนี่ก็คือบ้านของผมนะครับ ก็เป็นบ้านสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ โอ้ มัน ซึ่งมาสร้าง อะไรดีนะ เดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะ โอ้ ใช่ สร้างหมู่บ้าน เออ สร้างหมู่บ้านนั่นแหละ ซึ่งขั้นแรกเราก็ต้องกดไปก่อนเลย แล้วก็เตียง เตียง เตียง ใช่ ใช่ แล้วก็อย่าลืมไอพี่เล็กเราด้วย ก็คืออะไรนะ เยี่ยมเลย อย่าลืมที่พูนทางดินด้วยทุกคน ไม่เอานี่ จะเอาเหล็กเนี่ย จากนั้นเรามาหาทำเลกันก่อนดีกว่า เอาทำเลไหนดีทุกคน ทุกคน เราจะเอาทำเลตรงไหนดี เราทำเลตรงไหนดีทุกคน ตรงนี้ โอเค โอเค ตรงนี้กัน มาเตียง เตียง ก็เลยต้อง ตอนนี้จะไม่มีโฆษณามา แต่ถ้ามีโฆษณาผมก็จะจับทุกคน คนดูโฆษณา โอเค ผมเดาว่าน่าจะโอเค งั้นโอเค ผมไม่ได้เล่น ก็อาจจะมีโฆษณาบ้าง แต่ผมไม่มี บ้านผมก็มีคอมนะ แต่ว่าไม่ได้ โอเค โอเค กลับมาเลยเรื่องมา โอเคนะ นี่ก็คือทางเดินหมู่บ้านของเรา ตอนนี้ก็จะพาลาวาเดินไป โอเค โอเค เราก็จะหาเด็ก โอเค โอเค แล้วก็จะทำทางก็จะเป็นทางตัดนะ ทางตัดนะ ทางตัดนะ ทางนี้ก็จะพาเลี้ยวมาทางนี้ เลี้ยว เลี้ยวไปที่บ้านของ โอเค เลี้ยวมาทางนี้ เลี้ยวมาทางนี้ โอเค สร้างหมู่บ้านตรงนี้ก่อน สร้างทางตรงนี้ก่อน แล้วก็ไปหมู่บ้าน โอเค โอเค ประมาณ โอเค โอ๊ย โอ๊ย โอ้ ซึ่งคุณน่าจะเคยไปที่หมู่บ้าน แล้วหมู่บ้าน แล้วหมู่บ้านก็จะมีสิ่งที่ช่วยทำให้หมู่บ้านมีแสงสว่างก็คือเสาไฟ เรียกว่าเสาไฟแล้วกันนะ โอเค นี่คือเสาไฟของหมู่บ้านเรา อุ้ย แกะสีเทา ดูแป๊บ นี่ไง แกะสีเทา แกะสีดำ ไม่ใช่เหมือน โอเค กลับมาตรงนี้กัน โอ้ย เดี๋ยวพี่ไปสนใจแกะ โอ้ย มาทำไม ไอ้เหี้ยหมูหันเลย ขอโทษครับ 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 ผมยังไม่ได้ เยี่ยมเลยจัง โอเค แล้วก็ตรงนี้ เป็นไงว่า โอเคนะ ไฟ แล้วก็ บ้านเอ ต่อ วัด เดี๋ยว มันพ่อมันใช่ไหม ทำไมแกะมันโตเร็วจัง ทำไมตรงนี้แกะมันโตเร็วจัง แต่ด้วยหมู วัว ไก่ก็โตเร็วด้วย What หรือมันไม่เคยโตเลย ทุกคน เช็ด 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 บ้านหลังนี้ก็จะเล็กหน่อย จริงๆ ผมไม่ได้อยากจะสร้างให้มันเป็นบ้าน ผมอยากจะสร้างให้มันเป็นที่อ่านหนังสือ ก็คืออาชีพภัณฑารักษ์ แต่เวอร์ชันที่ผมเล่นอยู่มันไม่มีอาชีพภัณฑารักษ์ ก็ช่าง ว้าว วัว วัวแล้วทำไมวะ อ้าว แล้วมาจากมัน เอา โอ้ ไม่ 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 เดี๋ยว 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 วันนี้ผมจะสร้างอาชีพภัณฑารักษ์ก่อน มีค่าแค่นี้ ไม่มีชาวบ้าน เดี๋ยวชาวบ้านก็จะมา โอเค โอเค แล้วก็ เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร โอเค แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย